นี่ครับปั๊มน้ำมันเนาะ เรามาปั๊มน้ำมันนะครับ คือเราจริงๆจะเอาอุปกรณ์พวกนี้มาอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์เรานะฮะ ไปเราเข้าไปดูกันว่าการอัพมอเตอร์ไซค์เป็นยังไง นี่รถมอเตอร์ไซค์เราเห็นไหมว่าหลังรถมีอะไรนะครับ มีเครื่องยนต์ดูด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเราวิ่งไปดูกัน มันอัปเดตหรือยัง เมื่อวานเรามาทีนึงแล้วมันยังไม่อัปเดตนะฮะ แต่น่าจะอัปเดตแล้วนะครับ มันอัปเดตแล้วครับเราก็จะใช้เนี่ยฮะโยนลงไป ปึ๊บ โยนเข้าไป อุปกรณ์พวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็หาได้เรื่อยๆนะครับทั่วๆไปอ๋อใช้สกรูด้วยนะครับ จะได้เราไม่ได้เอาสกรูมาด้วยนะฮะไม่เป็นไร เราก็กดอัปเกรดไปนะครับ มันก็จะมีเลเวลให้เราเลือกนะ ปริมาตรเศรษฐกิจอะไรการใช้เชื้อเพลิงลดลง 10% นะผมเอาใช้นี่ละกัน ได้แค่เวลเดียวครับเมื่อกี้จากที่เวล7เป็นเวล8นะฮะ แต่ถ้าที่บ้านเรามีเหลือเนี่ย4อย่างเนี่ยเราเอามาเพิ่มได้ ไอ้พวกนี้เราคงต้องขอเก็บไว้เนาะแต่นี่เรายังมีอยู่ เดี๋ยว มันจะอัปเดตอีกทีอีก24 ชั่วโมงข้างหน้า นับจากนี้นะครับ ก็โอเคพรุ่งนี้เย็นๆ ถาดพาเลทว่างแล้วนะครับโอเค เราน่าจะได้อีกเวลหนึ่งนะเพราะเราเอาเครื่องยนต์มา เอา วิ่งไปที่มอเตอร์ไซค์เราครับแล้วก็ไปที่หลังรถเรา กดรับอึ๊บ แบกไป คือ เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปใกล้ๆก็ได้นะครับแต่แบบเรางกน้ำมันนะ น้ำมันเป็นสิ่งหายากครับ ขอแบกไปแล้วกันเนาะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยติดติด เราก็แบกมาตรงนี้เลย ตรงพาเลท แผ่นไม้เนี่ย วางไป เหมือนเราจะได้อีกเวลหนึ่งเนาะนั่นไงเห็นไหมมันจะอัปเกรดให้อัตโนมัติเลยนะฮะ ได้เวลหนึ่งเอาอะไรดีบรรทุกนี่ อยากได้มานานแล้ว เอ้ยตอนนี้มอไซค์เราจะเป็น3ช่องแล้ว ใช่ไหมมีของช่องเก็บของ3ช่อง 3ช่องจริงด้วยครับ นี่ครับ โอ้โห ปกติเรามีแค่2ครับ ไม่เป็นไร อ่ะ ยังมีอีก กิจกรรมนี้ เคยเล่นครับ บันเทิงขำๆนะครับ
เขียว
อ้าว ไม่พอว่ะ มีแค่ 15 เอ็น เดี๋ยวคงต้องไว้คราวหน้าเนาะ
แดง
คือจะหมุนทีละ10ครับ แต่ผมชอบหมุนทีละ50เลย นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ออกมาก่อน เดี๋ยวค่อยมาหมุนเล่น มีอะไรให้ไหม พอเราหมุนได้ก็จะต้องมาที่กล่องเนี่ยครับ
เขียว
มาเอาของในกล่องนี้นะครับ เราเคยหมุนได้ปืน
สีแดงต้องเอาที่รถซะแล้ว
นะฮะ โอเค
เอาแดง
ถือว่ามอเตอร์ไซค์เรา ประสบผลสำเร็จครับ
อืม
ถอยหลังออกครับ ประหยัดน้ำมันได้แต่ประหยัดครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าการถอยหลังนี่ประหยัดน้ำมันยังไงนะฮะ โอเค ขอตัดคลิปครับ